สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาซื้อสกินใหม่ของ Bijan กัน ชื่อว่า Cybernova Bijan หกเก้า เก้า
Some people want to change the world,
ได้
while others
กรอบโปรไฟล์ด้วยแค่ชื่อก็
why we cross the
โคตรเท่แล้วอะ สวยเกินเบอร์มากเลย หกเก้าเก้า เหมือนสกินยอนที่ หกเก้าเก้า นะ เป็นสกิน ultimate แต่แบบ สวยเวอร์วัง มีเอฟเฟกต์ทุกอย่าง ซื้อเลยจ้า หกเก้าเก้า
Just machines. We are also human beings. A new future is shining in the stars.
โอ้โห ดนตรีนี่คือแบบต้องรอดนตรีจบเลยนะ โอเค อันนี้เป็นกรอบโปรไฟล์ มาดูที่สกินกัน หกเก้าเก้า มีเอฟเฟกต์ทุกอย่างเลย โคตรเท่อะเอาไว้เล่น roam ได้ off ได้นะ ป่าก็เล่นได้นะตัวเนี้ย โอเค ไปดูในเกมจริงกัน เป็นไงท่าวาร์ปก็ ท่าวาร์ปนี่ก็หลายร้อยแล้วนะ ตีธรรมดา สกินแนวนี้ ค่อนข้างชอบอยู่แล้ว เป็นสกินแนวไซเบอร์ อันนี้ท่าสองเหมือนจะคล้ายๆลิปโป้ตีได้สามที ส่วนท่าหนึ่งมันจะ delay effect ตอนระเบิดพื้นแป๊บหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ท่าสองจะเหมือนลิปโป้แต่จะช้ากว่า ไว้ลองหัดเล่น สกินมีสกินเท่ๆแล้วเล่นได้ เดี๋ยวเรามาดู ulti กัน โคตรเท่อะขี่เครื่องบิน
First blood!
ใบจานน่าจะถ้าไม่โดนแบนน่าจะ เจอบ่อยแน่ ใครมีสกินก็ต้องมาเล่นเลย เดี๋ยวรอ ulti แป๊บหนึ่ง มาแล้ว ไป
You have defeated an enemy!
ulti ถ้าเรากดอีกทีหนึ่งอ่ะ มันจะเราจะโดดลงมาก่อน แล้วไอ้เครื่องบินมันจะพุ่งไปอีกแป๊บหนึ่ง เหมือนเราสละเรือออกมาก่อนได้ ว้าบ อ่ะ ไป ไป อันนี้ผมไม่ได้โดดโดโอ้โห
Ultimate!
อันนี้ผมพุ่งชนนะ โอเค มีคนเข้ามาเม้นในช่องผมด้วย เดี๋ยวไว้ไปตอบ ไป เฮียหลบไม่พ้นทำไม เนี่ย อันนี้โดดลงมาก่อน แล้วเครื่องบินมันจะพุ่งไปแป๊บนึง โอ้ย เท่มากสกิน ตึม ลองให้เห็นชัดๆอีกทีนึง เนี่ยโคตรชัด โอเค เดี๋ยวไปดูกรอบโปรไฟล์แป๊บหนึ่ง ที่ได้มากับสกินนี้ โอเค มาดูกรอบโปรไฟล์ที่ได้มากับการแถม มันไม่น่าวิบวับ เดี๋ยวซูมให้ อ่า ไม่น่าวิบวับ โอเค ส่วนรูปโปรไฟล์กับกรอบโปรไฟล์ที่ผมใช้อยู่อ่ะ มันค่อนข้างเข้ากันอยู่นะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูใหม่ อ่า มันเป็นกรอบโปรไฟล์วอลเลอร์พาร์ทรอบก่อนๆ อันนี้ อันนี้สวย นี่ อ้าว มีคนชวนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะนอนละ อันนี้สวยมาก กำลังเห่อโปรไฟล์ กรอบโปรไฟล์กับรูปโปรไฟล์อันนี้ โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย